สวัสดีขอให้มีความสุขทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับมันเสนอมานำเสนอกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เป็นยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งสภาพสวยๆนะครับ เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาออกอ่อนๆหน่อยนะฮะ เป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเดี๋ยวมาดูป้ายประเก็นกันนะฮะ เป็นลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ ดับเบิลยู สามสิบหก สามสิบหก แอล สามสิบสองนะครับ W ก็ เอว L ก็ความยาวจากเป้าถึงปลายขาประมาณนี้นะครับตามมาตรฐานของผู้ผลิตนะครับ และมาดูป้าย Red Tab นะครับป้าย Red Tab เป็นป้าย R นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆแน่นๆสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าทางเพจเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งเกรด A เฉพาะห้าศูนย์หนึ่งเท่านั้นและเกรด A ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ จะไม่ต่ำกว่า A นะฮะกางเกงที่เราขายที่ร้านเรานะครับ ลูกค้าทุกๆท่านที่ได้รับกางเกงจากร้านเราไปไม่เคยผิดหวังนะครับต้องบอกเลยว่าไม่เคยผิดหวังนะฮะ มาดูลายเย็บสวยๆกันนะครับดูลายเย็บสภาพเย็บแน่นๆเลยนะฮะขึ้นรูปได้สวยมากนะครับกางเกงตรงนี้ ย้ำแสกนะฮะย้ำแสกนะฮะดูนะครับแน่นๆเลยนะสภาพแน่นๆสภาพกางเกงดูเหมือนใหม่ป้าย Red Tag เป็นป้าย R นะครับตรงนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือเป็นป้าย R นะครับ เดี๋ยวมาดูลายเย็บด้านในกันนะฮะ ใช้ด้ายเย็บเป็นสีขาวนะครับซึ่งตัดกับสีกางเกงอย่างสวยงามมากนะฮะมีความละเอียดอ่อนสูงมากนะครับในการขึ้นรูปกางเกงแต่ละตัวของ รีวายนะครับไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะที่ประเทศใดนะครับทุกวันนี้ สวยงามหมดสภาพแน่นๆเลยนะฮะดูกางเกงตัวนี้นะครับ ดูลายเย็บลูกโซ่นะครับสวยๆเลยนะฮะ สวยไปถึงไหนนะครับดูแลประทับใจเลยนะครับ สวยคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับใครที่ได้ไปเพราะว่าเป็นกางเกงมือสองสภาพเหมือนใหม่นะครับ ดูนะฮะ ดูลายเย็บลูกโซ่นะครับด้ายสีขาวนะครับสวยๆเลยนะครับ ลายเย็บด้านในนะฮะ ก็มาดูป้ายกันนะฮะป้ายแคร์กันนะฮะ ป้ายแคร์ Made in Mexico เป็นงานเม็กซิโกนะครับอยู่อันดับต้นๆนะครับงานเม็กซิโกอยู่อันดับต้นๆสำหรับใบที่สองก็จะเป็นวิธีการเก็บรักษาดูแลนะครับเนี่ยนะฮะ ด้านหลังก็เป็นวิธีการเก็บรักษาดูแล ตามมาตรฐานของรีวายของผู้ผลิตนะครับ นะฮะเช่นกันทุกๆตัวนะฮะจะมีบอกทุกตัวนะครับ แล้วก็มาดูหมุดย้ำนะหมุดย้ำเป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงเข้มนะฮะ กระเป๋านะฮะกระเป๋าในนะ กระเป๋าในนะครับก็จะเป็น ฉลองร้อยปีของรีวายนะครับเป็นฉลองร้อยปีปั๊มปั๊มฉลองร้อยปีรีวายนะครับ มาดูลายเย็บด้านหลังกันนะฮะ มาดูลายเย็บปีกค้างคาวปีกนกกันนะฮะนี่เห็นไหมครับ สวยๆแน่นๆเลยฮะตรงนี้ใช้เป็นด้ายสีเหลืองนะฮะแต่กระเป๋าหลังที่ย้ำแสกนะฮะเป็นด้ายสีขาวนะฮะซึ่งเข้ารูปกับสีกางเกงตัดกับสีกางเกงสวยงามมากเห็นลายเย็บแบบสวยงามนะครับ หูตรงนะครับหูหูกระเป๋าหลังตรงนะครับไม่เอียงนะฮะ ย้ำแสกสวยทุกจุดนะครับ แน่นๆเลยนะฮะสภาพ ได้ไปคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับผม มาดูปลายขากันนะครับ เดี๋ยวให้ดูปลายขากัน ปลายขาก็จะ กางเกงตัวนี้นะครับ ตามรูปเลยนะครับ จะมีเป็นจุดหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นจุดตามที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นจุดเหมือนเหมือนเป็นรอยเลอะนะครับ นิดหน่อยนะครับ คือกางเกงตัวไหนมีตำหนิตรงไหนเนี่ย ทางร้านเราจะแจ้งลูกค้าทุกจุดนะครับ ก่อนที่จะซื้อหากันก็ต้องมีความพึงพอใจทุกจุดนะครับ ในการซื้อขายนะครับ นี่นะครับ มีรอยเลอะนะครับ เป็นจุดนะฮะ ด้านนี้ ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นิดหน่อยนะ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ก็ให้ดูกันจะๆเลยนะฮะ เนี่ย ตรงปลายขานะครับ น่าจะโดนอะไรมานะฮะ ก็ลอง ไปทำความสะอาดดูนะครับ ใช้ได้ไปนะครับ แต่สภาพกางเกงนี้แข็งปึ๊กครับ แน่นปึ๊กนะฮะ กางเกงตัวนี้สวยเหมือนใหม่นะครับ แล้วดูการเย็บปลายขานะครับ ดูเย็บปลายขา ปลายขาก็เย็บลูกโซ่นะครับ สวยมากครับผม สวยงามมาก กางเกงตัวนี้นะครับ ป้าย อาร์ นะครับ จำกัดจำนวนการผลิตต่อหนึ่งล็อตนะครับ หนึ่งล็อตมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัว จะมีป้าย อาร์ ออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ มีแค่นั้นจริงๆนะครับ สำหรับกลุ่มป้าย อาร์ นะฮะ ใครได้ไปคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ สำหรับกางเกงตัวนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ